ก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง TORANAKUB สองหนึ่งสี่ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมาล่าเจ้านั่นเองนะครับ ผมจะมาล่าเจ้านี่โอ้เปิดมาผมก็โดนเลยนะครับเปิดฮาคิหนีไม่ทันนะครับ ตายครับ ก็ต่อไปนะครับ เราก็จะไปไปตรงที่จุดอะไรไม่รู้กูจำจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็เราจะไปที่จุดที่เสกเรือนั่นเองนะครับผมพยายามเปิดฮาคิหนีมันนะครับเพราะผมตายไปแล้วนะครับ เราก็ต้องมาไปกันเรื่อยๆกว่าจนกว่าจะเจอจุดนั่นเอง อันนี้ใครพิมพ์ไม่รู้นะครับ ก็เราจะไปตรงเกาะกินโซนแล้วก็ไปเสกเรือตรงนั้นครับ แล้วพอผมเสกเรือเสร็จเนี่ยเดี๋ยวผมจะขี่ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปหาจุด เอ เอฟ เค เพื่อให้มันเจอเจ้าเกิดนั่นเองนะครับ ซึ่งต่อจากนี้เนี่ยมันจะมีเรือผีด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้ตัดมาเพราะว่ามันไม่ได้สำคัญเหมือนเจ้านั่นเองนะครับ ทุกคนมันไม่ได้สำคัญนะแล้วก็เลยพายเรือหนีเอาเรือไปขับไปเรื่อยๆก่อนเผื่อเผื่อเจอเกิดอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกสักพักหนึ่งผมเดี๋ยวผมก็จะ เอ เอฟ เค นะครับอ่ะนี่นะครับผมขับมาถึงจุดนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมาตัดไปตอนเจ้าเกิดเลยนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนมันเกิดเลยละกัน อุ้ยตอนนี้มันเกิดแล้วครับ บอกเลยว่าตัวใหญ่มากเลยเท่าไหร่ไม่รู้ผมไม่ได้ดูนะครับ ตอนนี้ผมใช้แมกมาตื่นกำลังตบมันอยู่ครับตบมันไปเต็มๆเลยครับ เรียบร้อยครับโอ้โหผมผมโดน damage ไปครับไม่รอดไม่รอดครับเขาวัดกันแล้วไม่รอดครับเวลาแบบเวลาเราแบบจะยิงเลเซอร์อะไรต้องเปิดฮาคิถูกจังหวะเปิดอันนี้ผมเปิดไม่ทันมันต้องเปิดฮาคิให้ถูกจังหวะถึงจะหลบเลเซอร์ของไอ้เจ้าตัวเจ้าได้นั่นเองนะครับทุกคน เนี่ยเนี่ยเห็นป่ะผมเปิดทันผมเปิดทันแล้วมันก็เลยหลบยากนั่นเองนะครับซึ่งแต่ว่าเจ้านี่ก็สู้ยากอยู่เหมือนกันนะแนะนำให้เลือดห้าพันขึ้นไปแล้วก็ ถ้าจะดีจริงๆก็ใช้แม็กมาตื่นเอาเพราะว่าแม็กมาตื่นมันดีกว่าแล้วก็ล่าเจ้า ได้ดีนะครับแป๊บเดียวดูดิแป๊บเดียว damage ผมปาไปสามหมื่นสี่หมื่นแล้วอะโคตรโหดนะครับ มันดำน้ำหนีผมหันไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วอะทุกคน มันดำน้ำหนีผมว่า โอเคทุกคนผมใช้ skill สี่ผมใช้ skill สี่ตัดเลยนะครับแล้วคนนี้ต่อจากนี้เขาจะเป็นคนที่อยู่กับผมแล้วก็ช่วยผมล่าเจ้า นั่นเองนะครับ โอ้ยโดนโดนโดนไม่โดนมันดำน้ำหนีโอ้โห ใช้ skill หนึ่งตบไปนะครับอืมมันเต็มครับ เรียบร้อยครับผมฆ่าเจ้าได้ครับได้ fragment สองร้อยห้าสิบได้เลเวลหนึ่งแล้วก็แสนตังแสนกว่านั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะไปล่าอีกตัวหนึ่งนะครับ โอเคครับจบไปแค่นี้ครับเดี๋ยวเราจะไปล่าเจ้าอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ ได้แล้วหนึ่งตัว ได้หนึ่งตัวแล้วครับทุกคนไปตัดไปเลยครับ สองแสนมันมา เดี๋ยวตัดไปตอนเจ้าเกิดเลยนะครับตอนนี้มันเกิดแล้วนะครับบอกเลยว่าเพลงมันมันเลยนะครับ เพลงโคตรมันเลยนะครับทุกคน บอกเลยเพลงโคตรมันแล้วก็อันนี้ผมตบมัน damage มาไปสองหมื่นแล้วครับ damage สองหมื่นแล้วครับ damage สามหมื่นแล้วครับสามหมื่นแล้วครับ damage โคตรแรงครับสามหมื่นแล้วสามหมื่นแล้วจะสามหมื่นแล้วสามหมื่นแล้ว เรียบร้อยครับโอ้ไม่สามหมื่นสองหมื่นเก้าตอนนี้ damage มันปาไปหมื่นหนึ่งแล้วนะครับทุกคนโอ้โห จะเกือบจะสองหมื่นอย่างรวดเร็วนะครับหมื่นห้านะครับหมื่นห้า ใช้ skill หนึ่งตบมันไปครับแค่ skill หนึ่ง damage ก็เกือบหมื่นหมื่นหนึ่งแล้วอ่ะทุกคนดูดิ โอ้โหโคตรแรงอ่ะสองหมื่นนะสองหมื่นโอ้โห สองหมื่นสี่สองหมื่นหกสามหมื่นปาไปสามหมื่นเลยนะครับ โอ้โหสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่นห้าสามหมื่นหกสามหมื่นเจ็ดแปดแปดโอ้โห โอ้โหโคตรแรงตอนนี้เจ้าจะตายแล้วครับดูจากเลือดข้างบนสีเขียวจะตายแล้วครับจะตายแล้วครับ มันจะตายแล้วครับเจ้าเจ้าตัวนี้จะตายแล้วครับอือจะตายยังตายตายยัง ใกล้ตายแล้วครับใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว เรียบร้อยครับบล็อกนี้แตกครับ แสนสองกับ fragment ห้าสองร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะครับ บอกเลยโคตรยากแล้วดูเลือดเรือเหลืออยู่ห้าห้าแล้วเนี่ย โอ้โห เน็ตอัพที่เลือดนะครับตอนนี้ก็ คลิปนี้ก็ มีไม่มาก มีอะไรไม่มาก คลิป คลิปจะจบไปเพียงเท่านี้ คลิปจบไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้ผมทำคลิปต่อต่อไปขึ้นมานะครับ บอกเลยว่าคลิปแต่ละคลิปที่ผมตัดเนี่ย ยากมากๆเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Goodbye.